ของศิวิไลมันงอกงอกให้พี่ทุกเดือนแต่อันนี้มันไม่งอกมันก็เป็นของกองอยู่นั้นอ่ะถ้าไม่ขายมันก็เหมือนเราเอาเงินกองทิ้งอยู่ตรงนั้นอ่ะหกหมื่นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ไหมคะเนี่ยพี่เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยอ่ะพี่บอกถ้างั้นเรามาตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอโอ้โหแล้วพี่ไปกองไว้ตั้งหลายแสน
ค่ะ ค่ะ อืม จ้ะ
ห้าแสนอะคิดดูอ่ะพี่จะบอกให้ถ้าตอนนั้นพี่ get นะตั้งแต่ต้นปีพี่ปิด Three Star เลยพี่บอกแค่นี้ พี่พี่ปิดแค่
จ้ะ
Two แล้วเออแต่นี้เงินไปกองอยู่ในนั้นเยอะไง
ค่ะ
ตั้งครึ่งล้านเนี่ยมันก็เลยเลยปิด
อืม
Three Star ยังไม่ได้เดี๋ยวพี่จะต้องค่อยๆม้วนเอาอ่ะ
จ้ะ
พี่ก็เลยทยอยปิด Two Star ก่อนถ้า Two Star หกอันพี่ได้เป็น
ค่ะ
Three Star อย่างเงี้ยค่ะถ้าพี่อาศัยเดี๋ยวเออเดี๋ยวก็ค่อยชวนคนเอา
เย้ จ้ะ
เนี่ยค่ะ โอเคเนี่ยพี่ก็พูดจากประสบการณ์ที่พี่เจอแล้วมันก็ได้จริงๆอ่ะคิดดูนะเล็กเดือนแรกอะพี่หนึ่งเรื่อง
ค่ะ
Two Star พี่ได้หมื่นกว่าบาทเดือนที่สองพี่ได้สามหมื่นกว่าบาทคิดดูว่าสองเดือนพี่ได้มาเกือบครึ่งครึ่งแสนน่ะ
เยอะมาก ค่ะ กำไรทั้งนั้นเลย ไม่เหนื่อยด้วย
เออแล้วพี่ก็ยังเป็นหุ้นส่วนบริษัทอยู่แล้วพี่ก็จะได้รับไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้น
เข้าใจ
ไอ้ที่กองไว้หกหมื่นพี่ไม่ซีเรียสแล้วแต่พี่ก็มาได้ตรงนี้เนี่ยแล้วอนาคตมันจะได้มากขึ้นเรื่อยๆจากยอดคนที่เขาเห็นแล้วว่ามันได้จริงไงคะแล้วช่วยคนจริงเออแล้วคนที่เขาลำบากเขามาเขาเข้ามาสามจากสามร้อยอย่างอย่างครูป๊อกกี้อย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ครูป๊อกกี้อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ค่ะ
พี่ชอบครูป๊อกกี้นะคุยน่ารักมากเลยคุยแล้วแบบสนุกพี่จะคุยไม่สนุกเราแต่พี่จะคุยแบบจากประสบการณ์ของพี่เออว่าพี่มาเจอแบบนี้แบบนี้นะแล้วพี่ก็
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
เออได้แบบงงๆอ่ะเอางี้กันอ่ะก็อย่างที่พี่บอกอ่ะ
ค่ะ
พี่ปลูกกล้วยอ่ะพี่ดีใจนะพี่อ่ะเป็นแบบแบบว่าพี่แบบเป็นคนเริ่มอ่ะให้คนกล้ามาปลูกตามพี่เยอะอ่ะอย่างน้อยคนจะได้ลืมตาลืมตาแบบตาสว่างอ่ะ
ค่ะ อืมดีเนาะ เหมือนทำบุญเนาะ
ใช่ เพราะว่าเชื่อไหมคุณเล็กพี่เข้ามา ที่จริงอ่ะถ้าเกิดพี่ปลูกวันแรกได้อ่ะพี่ปลูกหมดไปแล้วนี่พี่ไม่ไหวพี่ง่วงนอนพี่ปลูกสามวันเนี่ยกว่าจะเสร็จอ่ะสามสี่วันเนี่ยแล้วพี่มาดูรู้ไหมผลลัพธ์อ่ะพี่ตกใจมากเลยมันได้ขนาดไหน
<chuckles> อืม
มันได้เกือบสองแสนหกอ่ะ
อืม ค่ะ
พี่รวมยอดอ่ะ
ค่ะ
ได้สามสิบหกสวน แต่ตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ อืม
พี่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนหรอกนะพี่รู้แต่ว่ายิ่งปลูกมันยิ่งกลับมามากกว่าเดิมมากกว่าเดิมปลูกผลไม้ได้มากขึ้นมากขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ได้สวนมา ขนาดได้ตอนนั้นอ่ะได้เดี๋ยวนะแต่มันเหลือติดทุเรียนเพราะทุเรียนมันลงทุนเยอะใช่ไหมคะทุเรียนจะได้ประมาณสิบแปดสิบแปดสวนหรือสิบเจ็ดสวน
ค่ะ อืม สุดยอด
สามสิบห้าใช่ไหมไอ้สามสิบหกเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะมาได้ครึ่งละสิบเก้าสวนดิสิบเก้ากับสิบเจ็ดเออหรือสิบเจ็ดสวนแล้วพี่ก็ยังเหลือ
ค่ะ ค่ะ
voucher อยู่ประมาณสองหมื่นกว่านะพี่เอากบเดี๋ยวเดี๋ยวสองหมื่นกว่านี้เอาไว้ก่อนปลูกปลูกทุเรียนได้นิดเดียวเอามาไว้ซื้อของเข้าบ้านก่อนแค่นี้ค่ะเออแล้วผ่านไประยะหนึ่งพี่เรามาปลูกปลูกทุเรียนปรากฏว่าพี่ได้กำไรไง
ค่ะ อืม
พี่บอกว่า ปลูกไปกะจะปลูกคือพี่เตรียมเงินไว้แล้วพี่กะว่าเออปลูกปลูกทุเรียนได้ประมาณแค่ตอนนั้นมีอยู่หกหมื่นก็จะได้ประมาณ ได้แค่สิบต้นเนาะหกหมื่นอ่ะ แต่มันกลายเป็นว่าได้สิบเจ็ดต้นแล้วยังมีเงินเหลือมีมี voucher เหลืออีกตั้งหลายหมื่นอ่ะมากกว่าเดิมอ่ะพี่ก็งงๆกันมันมาจากไหนก็ไม่รู้งงแม่ก็งง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
กลายเป็นเกือบสี่แสนอ่ะที่พี่บอกอ่ะ
อืม สุดยอด
สามแสนเจ็ดนะที่พี่คำนวณอ่ะ
อื้อฮือ
แล้วตอนนี้รู้ไหมคุณให้พี่ไปดูอ่ะ voucher พี่อ่ะเก้าแสนกว่าไม่รู้มาจากไหน
โอ้โฮ
อืมเกือบล้านอ่ะ
เก้าแสน
ใช่พี่งงมากเลยเดี๋ยวจะแคปหน้าจอ เดี๋ยวดูนะ
โอ๊ย
พี่งงเลยมันมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเดี๋ยวนะพี่บอกให้มันมันมาได้ไงเนี่ยงงกันเนี่ยยังงง